ดูขั้นตอนการปลูกอ่าการขูดผิวอ้อยนะครับ ด้วยใบมีด ขูดผิวอ้อยของแบบก้านเดียวนะครับ
ผมว่า
อ่า อ่าพี่พี่จะบอกวิธี อ่า ถูกต้อง อืม อ่าเดี๋ยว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 เบิร์ดจะเพิ่งอันที่สองนะ เดี๋ยวเบิร์ดปิดก่อน เดี๋ยวพี่อธิบายนิดนึง อ่าแต่เบิร์ดมาดู อ่าให้มันหมดก่อน อ่า เบิร์ดมาดูใยข้างหลังมา ครับ แห้งแก๊ก <laughs> ลองจับดู <laughs> ไม่เหลือ แห้งแก๊กเลย ครับ ตอนนี้ อ่า ที่พี่จะอธิบายก็คือ เวลาเวลาเราปอกอ้อยครับ ไอ้ตรงลูกกลิ้งอ่ะเวลามันหมุนมันจะหมุนกวาดอย่างนี้ ถ้าเราหงายอย่างเงี้ย มันจะมันจะไม่เหมือนงุ้ม
มันจะ
อ่าเบิร์ดเบิร์ดอ่า
ต้องข้ามนี้
ถูกต้อง อ่าเอาใหม่นะ อ่าเบิร์ดเปิดเอง เห็นไหมครับ มันจะง่ายเลย มันจะดึงแล้วเราปล่อยได้เลยครับ มันจะดึงอัตโนมัติเลย นะครับ มันจะดึงงุ้มเข้าไปเลย อ่า <laughs> นี่ครับ อ่า อ่า อ่าคราวนี้เบิร์ดลองทั้งลำ ลองทั้งลำ ลองดูทั้งลำ ถ้าทั้งลำเราจะดูว่าตรงไหนมันมน เราจะให้มันมันมันกวาดไปก่อน
นี่ข้ามเลย
อ่าใช่ เอาฝั่งนี้เข้าครับ อ่า ดันช่วยมันนิดนึง อ่า คราวนี้ปล่อยเลยครับ แต่ถ้ามันติดมันจะติดตรงข้อบ้างถ้าเป็นลำใหญ่ เราก็ประคองมันนิดนึง แต่มันจะดูดไปเรื่อยๆครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ มาเบิร์ดมาดูข้างหลังนะ แน่นอนนะครับ <laughs> แห้งแก๊กครับ รอบเดียว
โหผงผงเลย
เป็นผงเลยครับ ใช่ เอาไปทำปุ๋ยได้ด้วยนะเบิร์ดไปทำปุ๋ยใส่ผลไม้อะไรได้หมดเลย
ครับผม
อ่า เรียบร้อย นี่ ดูน้ำนะ อ่า เดี๋ยวนะครับ นี่
ยี่สิบ
ลำเล็กๆ สองร้อยมิลลิลิตร
สองร้อยอ่ะ
ละ อ่า อันนี้คือได้หนึ่งขวดแล้วครับเนี่ย นี่ครับ อ่า อ่า ถ้าได้ปุ๊บคราวนี้เราประคอง ประคองอย่างเดียว ครับ เพราะลำมันยาวหน่อย ถ้าลำประมาณเนี้ยมันดึงสบายเลย แต่ไปเจอพวกบางทีลำใหญ่ <laughs> มันมันจะกระเทาะตรงตรงข้อนิดนึงอ่า เราก็ต้องช่วยมัน ถ้ามันกระเทาะเราออกมาเราเรามาตัดตัดข้อออก นี่ครับ เอฟ ห้า นะครับ Stainless Pro Max สามศูนย์สี่ ครับผม เท่าไหร่ละเบิร์ต
ห้าร้อย
ห้าร้อยลำเล็กๆสองลำนะครับนี่